สวัสดีค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง3 ล้านดวงใจ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณ3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ3 ล้านดวงใจ Thank you so much for watching ทางพี่คือเงียบแท้น้อนี่เนาะ ไปทางไหนเบิดพี่น้องบ่เห็นจักคนเลย ไปไหนกันหมด สวัสดีค่ะ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอยากนอนแล้วบัดนี้ โอ้ย Are you sleeping? Are you sleeping? How are you? อยากนอนแล้วพี่น้อง ขอบคุณ5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณทั้ง5 ล้านดวงใจ Thank you so much for watching ขอบคุณหลายๆ ก็บุตรไป ถึงเทพ ไทยสิ้นโศกพฤกษา สงสารนางจันกัลยา เจ้ามาแห่งยากลำบากกาย เทพบุตรจุติลงมาเกิดกำเนิดผลิตผลคนทั้งหลายมีญาติการนั้นมากมาย สวัสดีค่ะ4 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 เว้าแล้วก็น้ำลายไหลพร้อมเลยผู้ข้าก็ได้ เออจักอันนั้นแล้วนั่นนะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์รัวๆนะ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ5 ล้านดวงใจ กดให้ไลค์แล้วบาดเนาะ ทำให้ไลค์ อาหรับเอมิเรต เอมิเรต อาหรับเอมิเรต สหรัฐ อาหรับเอมิเรต สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching thank you so much welcome my house Duangduean thank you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  สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง1 ล้านดวงใจ โอ้ปวดขาพี่น้อง ปวดขาแห้ง สวัสดีค่ะ2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง2 ล้านดวงใจ ปวดขา ปวดขาปวดขา สารันสารัน หมกเกิด